กิจกรรมดีๆนะคะในการใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์โดยกองทัพภาคที่ 3 เองเขาก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะพาน้องๆไปทัศนศึกษาในพื้นที่กรุงเทพและก็กองทัพภาคที่ 4 เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างเสริมประสบการณ์และการเรียนรู้ค่ะ ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะพลตรีสมบัติบุญกอแก้วเสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 พบปะพร้อมให้โอวาทแก่เยาวชนนะคะในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ที่ร่วมโครงการทัศนศึกษานอกพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 ค่ะก่อนที่จะเดินทางไปยังแหล่งเรียนรู้และก็สถานที่สำคัญต่างๆในพื้นที่ทั้งในกรุงเทพและพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 เมษายนนี้สำหรับโครงการทัศนศึกษานอกพื้นที่ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะที่ให้ทุกกองทัพภาคนั้นต้องจัดกิจกรรมนำเยาวชนในความรับผิดชอบของกองทัพภาคเดินทางไปทัศนศึกษาในช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมก็ถือว่าเป็นช่วงปิดเทอมอะค่ะ โดยเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะเป็นเยาวชนที่ศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาหรือว่าเทียบเท่าอายุจะอยู่ระหว่าง 11-18 ปีก็เยาวชนก็จะถือเป็นในบุตรหลานกำลังพลที่ได้รับคัดเลือกนะคะแล้วก็มัคคุเทศก์น้อยด้วยนะคะก็จะได้รับเลือกไปมีความสามารถในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะคะคือเยาวชนที่ไปแบบนี้ก็จะสามารถที่นำมาต่อยอดแล้วก็ขยายผลทำคลิปทำอะไรต่างๆนานาด้วยแล้วก็เยาวชนในโครงการฐานพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยและเยาวชนที่สนใจเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาในส่วนของกองทัพบกรวมทั้งสิ้นเนี่ย36 คนนั่นแหละ แบกกระเป๋ากันไปแบบนี้เลยนะคะน่าจะสนุกแน่นอนนะคะทางนี้เยาวชนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพแวดล้อมทางสังคมมีเรื่องของภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์รวมถึงการดำเนินงานตามศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งให้เป็นเยาวชนที่มีความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยตลอดจนได้รับทราบถึงภารกิจนะคะของทหารในการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาตินั่นเองค่ะเดี๋ยวเราน่าจะไปเก็บภาพกิจกรรมที่น้องๆไปทำกันทั้งในส่วนของกรุงเทพและก็กองทัพภาคที่ 4 มาฝากกันด้วย